ครับร้านอีลักกี้ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา แปด ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok tactic M นะครับหมียังไม่ได้หายไปไหนยังอยู่นะครับ เอ่อวันนี้เรามาพูดถึงสำนักสืบทอดนะครับ มีระบบใหม่มาวันนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทำไมง้อหายไปไหนครับซุนกวนถามง้อเอ้ยง้อง้อหอหอง้อไปไหน หอง้ออยู่นี่ครับ นี่ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเปิดแต้มถึง สี่พัน ก่อนนะ โอ้ง้อลูกเมียน้อยเนาะ ต้องเปิดแต้มก่อนถึงจะอัพได้ด้วยอย่างฮาเลยว่ะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมารีวิวระบบคร่าวๆนะครับเอาเอาแบบสรุปเลยนะ ถ้าเป็นสุลต่านเนี่ยกดอัพหมดเลยครับ ได้พลังหมดแต่ว่า status เนี่ยมันบวกเล็กน้อยแต่ถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยหมีขอแนะนำให้อัพเป็นฝ่ายเลยครับ ยังมีเล่นจกกับวุยเอ่อจกกับงอใช่ปะ หมีก็อาจจะหมีก็จะเน้นอัพจกเนี่ยแบบ max เลยครับหมดเลย เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีอัพวุยป่าปลายแต่ไม่เยอะ แล้วก็หอแล้วก็หออิสระแบบป่าปลาย คือเพื่อนๆเห็นค่าค่าสืบทอดข้างบนไหมหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าเราต้องพยายามปลดให้ถึงสี่พันเราถึงจะปลดหอใหม่ได้ ก็อันนี้คือหมีเล็งไว้ว่าจะอัพงอเต็มกับเอ่อจกนะ เพราะหมีเล่นอยู่สองสองก๊กนี้ ต่อไปคือหอทะลวงเนี่ย คือเพื่อนๆไปดูในวาสนาเลยครับ ตัวที่มันอยู่โจมตีหอทะลวงอ่ะไอ้พวกนี้มันจะได้หมดเลย ตัวสายโจมตีอ่ะ อ่ะต่อไปก็คือหอโจมตีนะครับ เนี่ยมันจะมีรูปบอก เพื่อนๆก็กดอัพไปเลยตัวนั้นก็จะได้นะครับ ในสายโจมตีได้หมด ตัวเอ่อตัวหอตัวสายทะลวงก็ได้หมดประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปปลดไปถึง เก้าพัน ก็จะเป็นหอระยะไกลเห็นไหมก็เป็นตัวยิงไกลหมดเลย ก็จะปลดก็ได้ตามนั้นเลยที่เขาเขียนนะครับ ต่อไปหอช่วยเหลือก็พวกตัวฮิวทั้งหลายนะ ต่อไปหอป้องกันก็พวกแทงทั้งหลาย ก็คือสุดท้ายเราก็ต้องอัพหมด แต่ว่าเราอาจจะแบบทยอยทยอยอัพไป ถ้าอย่างเป็นสายเติมนี่ก็แป๊บเดียวเขาน่าจะเออแป๊บเดียวอัดรัวๆเขาน่าจะตันเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตอัพให้ดูเลยกันตอนนี้จูล่งหมีอัพเต็มแล้ว ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเรามาดูค่าตรงนี้เราจะเข้าใจง่ายเลยครับ เห็นไหม เขาก็จะเขียนบอกว่าโบนัสหอนี้เกิดเกิดเกิดผลกับขุนพลจกกทุกคน หมายถึงว่าเล่าปีหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่จกหมด หอวีก็ไปอัพหอวี ใครเล่นจกก็เล่นจกก็อัพไป status พลังป้องกัน เอช พี เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆดู status เห็นไหม status มันได้น้อยเห็นไหม สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบสี่ มันไม่ได้เยอะ คือมันต้องเน้นอัพเยอะๆครับ มันถึงจะขึ้นเยอะนะ นี่เขาก็จะมีบอกเห็นไหมครับ จูโล่งอัพถึงหกดาว status เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราดูตรงนี้ได้ครับ นี่เห็นนะ จำนวนสืบทอดโบนัสสืบทอดเห็นไหมยี่สิบสี่ ครั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนเอ่อขั้นดาวมีรู้สึกว่าหนักสุดน่าจะเป็นเรื่องดาว เพราะว่าทุกคนไม่สามารถหกดาวทุกตัวหรอกถูกไหมแต่ว่าค่อยๆเก็บเศษค่อยๆเปิดไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปเปิดเล่าปีเปิดตัวใหม่เดี๋ยวมันก็ตัวเก่าๆก็ออกมาซ้ำถูกไหมครับ เกมนี้ตัวตัวเก่าซ้ำออกมาเยอะอยู่แล้ว ตัวใหม่สิออกสิแปลกถูกไหม อ่ะต่อไปค่าความสนิทขุนพลนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมไปให้ของขวัญขุนพลนะ เน้นแต่ตัวขุนพลฝ่ายที่เราเล่นเน้นเป็นหลัก เพราะมันจะได้ status ตรงตรงนี้ถูกไหมครับ อ่ะต่อไปขั้นดาวสหายนะ อันนี้ก็หกดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความสนิทสหายนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวหมีจะอัพไปตามมีตามเกิดนะหมีก็คือหมีไม่รู้ระบบนี้มันมาวันนี้ <laughs> หมีก็เอาทองไปอัพพลังต่อสู้หมดเลยนะ
ได้ยินว่าเล่าเซียนเป็นคนโง่
เวลาปลดเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีเข้าสำนักก่อน พอเพื่อนๆอัพเสร็จก็เลื่อนขั้นอาจารย์บรมาจารย์นะครับ อ่ะเตลซีมาหน่อย คือมันใช้เงินเยอะมาก แต่ว่ามันก็บวกพลังเยอะนะ อัพปุ๊บพลังเพิ่มขึ้นพวบพวบพวบเลยดูดิ
ราชวงศ์ฮั่นเจริญรุ่งเรือง
โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยทอง อ่ะ และแน่นอนว่ามันจะมีโบนัสเห็นป่ะพลังจกก๊กเลเวลสามจะบวกพลังของจกก๊กคือ หกเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็คุณพลฝ่ายจกก๊กเพิ่มพลังโบนัสโจมตี แปดเปอร์เซ็นต์ มีว่าไอโบนัสโจมตีตรงนี้แหละครับ ดีครับเนี่ยกดทีขึ้น สี่หมื่นเก้าพัน โอ้โห อย่างนี้ไม่ต้องคิดมากเลยครับ
ตั้งจำไว้
ใครเล่นฝ่ายไหนก็อัพฝ่ายนั้นนะ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ อันนี้พูดถึงสายเติมน้อยก็ต้องเลือกเลือกฝ่ายอัพนะ ถ้าเกิดเป็นสายเติมเยอะเขาก็กดได้หมดเลย โอ้โห อย่างนี้หมีบอกเลยนะ สองหมื่นก็ไม่พอครับ <laughs> สองหมื่นทอง <laughs> กูต้องเติมอีกแล้วใช่ไหมวะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าพอแน่นะครับ เท่าที่ดู เอาคิดว่าเป็นการรีวิวระบบคร่าวๆ โอ้ แต่พลังขึ้นเยอะจริงๆนะ พลังมันขึ้นแบบพับๆๆๆเลยอะ อ่ะ เหลือทองสองร้อยไม่พอแล้วแหละ ต้องไป เอ่อ เติมแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อย โอ้ แต่พลังมันขึ้นแบบน่ากลัวมากอะ อ่ะ ปลดโบนัสจกอีกอีกอันหนึ่ง ขึ้น สี่หมื่นเก้าพัน โอ้โห ขึ้นเยอะมากอะ หออิสระกับวี มีก็ยังใช้ตัววีมากกว่านะ ทับหนึ่งอย่างนี้ก็ต้องอัพวีต่อนะครับ
ชีวิตคนเราประกอบไปด้วยการ
โอ้โห ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้รีวิวระบบคร่าวๆนะ ก็คือเอาง่ายๆสรุปสายฟรีสายเติมน้อยก็เลือกฝ่ายเล่นดีกว่าครับ เลือกฝ่ายเล่นนะ เราชอบฝ่ายไหนเราก็เล่นฝ่ายนั้นไป เอาเข้าใจแบบง่ายๆ แล้วก็พอเราอัพฝ่ายเราเนี่ยหมดหมดเสร็จแล้วตรงเนี้ย ค่าสืบทอดเนี่ย ถ้าเกิดไปถึง สี่พัน เพื่อนๆก็เลือกอีกสักก๊กหนึ่ง ก๊กไหนที่เพื่อนๆเล่นบ่อยอ่ะ อิสระหรือว่าวุย เพื่อนๆก็ไปอัพตรงเนี้ยครับ ให้ค่าสืบทอด สี่พัน เห็นไหม เสร็จแล้วมันก็จะปลดฟังก์ชันที่สอง เพื่อนๆก็มาอัพง้อต่อ ถ้า ถ้าไม่ได้เล่นง้อก็ ก็มันก็ต้องอัพสักนิดนึงอ่ะ ให้มันได้ค่าสืบทอดตรงนี้เห็นไหม ห้าพันห้าร้อย พอ ห้าพันห้าร้อย ปลดหอทะลวง เพื่อนๆก็อัพหอทะลวง แล้วก็ปลด เจ็ดสิบ หอโจมตี แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ ตาม step ของมันแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นสายสุลต่านก็อัดทุกหอไปเลยก็ได้ครับ ได้ค่าพลังนะ คือสุลต่านเขาเล่นทุกก๊กอยู่แล้ว ก็มันก็ได้ใช้หมดอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ต่อไปตัวละครมาใหม่นะครับ อย่างซูมาเจียวนะครับ ซูมาเจียว
ข้าได้ยินมาว่า
ซูมาเจียวควรเปิดไหมไหมครับคือ
ไปมา
เดี๋ยวหมีจะให้คือคือหมีเคยเอาคลิปมาลงแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน อุ้ยนี่มันพจน์อานนท์ <laughs> นะฮะเหมือนพจน์อานนท์มากเลยตะกี้ พจน์อานนท์เอ่อเวอร์ชันสามก๊กอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเออทำหนังเออไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ อยากสวมวิญญาณสามก๊กสักนิดเดี๋ยวกูดูหน้าอีกทีนึงพจน์พจน์อานนท์ป่ะวะ
ข้าได้ยินมาว่า แม้แต่คนที่เดินผ่านไปมาก็ยังรู้ความคิดของข้า
โอ้ชัดเจนพจน์อานนท์ชัดๆเลยว่ะเขาเล่นหนัง <laughs> ทำหนังเอออาจอาจจะไม่รุ่งช่วงนี้ก็เลยมาผันผันแปรมาสามก๊ก <laughs> เพื่อนๆบอกฮากากเลยเฮ้ยมันเหมือนพจน์อานนท์จริงๆนะเว้ย คืออันอันนี้มีสรุปคร่าวๆเลยนะถ้าจะเล่นทัพเออซูมาอี้ซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวเตียวซุนหัวเดี๋ยวตู้ต่อไปจะมากับฮั่นเฮียนเต้นะครับ แล้วแหละอันนี้แหละสำหรับเออใครที่เล่นฝั่งโจ๊กก็เตรียมตัวเปิดนะครับแล้วก็ตู้ต่อไปก็จะเป็นในส่วนซูมาเต็กโชเป็นตู้บิงโกแล้วก็ต่อไปคือตู้เล่าปี่ที่หลายๆคนรอคอยนะครับเพราะว่าเล่าปี่กับเล่าเซียนใช่ไหม ซูมาอี้ซูมาเจียวแล้วก็เตียวซวนหัวต้องลงคู่สามวาสนาเฉพาะตระกูลซูมาอี้เออส่วนใหญ่มีเห็นเขาเล่นกันสองสามส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นสองนะแต่อาจจะมีส่วนใหญ่เนี่ยเออเดี๋ยวมีแปะให้ดูก่อนเขาเล่นทับนี่ครับซูมาอี้ซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวแล้วก็โจโฉแล้วก็โจโจผีที่มีเล่นฮะที่มีเห็นนะนะทัพซูมาอี้เก่งยังไงคือตัวซูมาอี้เนี่ยมันตี true damage ต้องหกดาวโหดมาก คือคือตัวมันสามดาวมันก็ตี true damage อยู่แล้วแต่ว่าหกดาวมันยิ่งโหดครับเวลามันเอ่อฆ่าขุนพลใครได้มันจะรี skill เก่ง ถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นเอ่อกองทัพซูมาก็เอามาตบวุยก๊กโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันมีมันมีอยู่กองทัพเดียวเลยแหละที่เกาะเด้งแบบ full limit อะนะก็ซูมาอี้ก็จะตี true damage เข้าเลือดเต็มๆเลยครับแต่คืออย่างที่บอกซูมาอี้เล่นตัวเดียวไม่เก่งต้องมีครอบครัวของเขานะครับอย่างลูกชายซูมาเจียวแล้วก็เตียวซุนหัวนี่เมียซูมาอี้ใช่ไหม มีลืมแล้ว ก็อย่างที่บอกครับใครจะเล่นก็ซูมาอี้ซูมาเจียวเตียวซุนหัวแล้วก็โจโฉกับโจผีโหดครับ เออเดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูคลิปนี้ก็เห็นป่ะโจตบโจโฉเป็นลูกเลยพลังห่างประมาณห้าสิบล้านในในปาร์ตี้รู้สึกจะมีเล่าปี่ด้วยนะก็คือตบเล่าปี่ได้ใครบอกแก๊งซูมาอี้ไม่โหดไม่จริงครับแก๊งซูมาอี้โหดนะแต่คือหมีไม่ได้ชอบก็เลยไม่ได้เล่นไม่หรอกมันต้องมีโจโฉกูไม่มีโจโฉเปิดไม่ออก สี่ร้อยโลเอาไม่ออกจริงนะต้องยอมเลยครับเอ่อตระกูลโจนะ ของห้าห้าวุยนะครับในเอ่อ แก๊งตระกูลซูมาสามนะแล้วก็โจโฉแล้วก็โจสินนะครับประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆลองดูเลย อ๋ออันนี้เป็นเครดิตของคุณเทพฤทธิ์นะอันนี้มีมีบางบางอย่างอะหมีก็ถามแกเยอะ เพราะว่าหมีมีความรู้ถึงแค่ซุนกวนแต้เกียวเสี่ยวเกียวมากกว่านี้หมีไม่รู้แล้วใครมีความรู้อะไรก็เออมาส่งมาให้หมีใน Facebook ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะว่า ห้าทัพของวุยตอนเนี้ย ห้าทัพของวุยตอนนี้เพื่อนๆเห็นป่าวว่าฝั่งฝั่งของเราอะเสียเปรียบมากแต่ว่าเดี๋ยวซูมาอี้สามารถพลิกได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ฝั่งเราตายไปสามแล้วครับ ตอนนี้โจโฉเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะ โจโจสิทธิ์ยังอยู่ครับ แต่ว่าซูมาเจียวกับเตียวซูหัวตายแล้วครับ แย่แล้วตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้โจสิทธิ์แยกร่างเอาไม่อยู่ครับ โอ้โห แยกร่างสามร่างก็ตาย ตอนนี้เหลือแค่ซูมาอี้แล้วครับ แต่ว่าที่น่าแปลกก็คือซูมาอี้ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูเห็นไหมเลือดโจโฉมีเกาะหนามากครับ กับกุยแกเห็นไหม ทำอะไรซูมาอี้ไม่ได้ครับ ซูมาอี้มันตีเข้าเลือดเต็มๆเลยเห็นไหมต่อให้กุยแกมีเลือดเออเกาะเยอะแค่ไหนมันตีเข้าเลือดเต็มๆเลยครับ เห็นไหมนี่โจโฉก็โดน ต่อให้เพื่อนๆมีเกาะแค่ไหนออซูมาอี้ก็สามารถที่จะตีเข้าเลือดเต็มๆได้ เพราะมัน true damage นะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปเก่าที่หมีเคยลงนะ เพื่อนๆก็ เออลองไปตัดสินใจแล้วกัน คือถ้าเกิดเพื่อนๆเบื่อแก๊งวุยมากมาย เห็นแล้วรำคาญไอ้โจโฉเหลือเกินรำคาญไอ้สามวุยก็จัดซูมาอี้ได้เลยครับ ตบขี้แตก มันชนะทางนะ ชนะทางแต่เพื่อนๆต้องมีโจโฉกับโจผีด้วยนะ คอยมากันตระกูลซูมาด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดแก๊งซูมาอี้เออไม่อยากเล่นแต่ว่าอยากจะตบโจโฉก็มีอีกทัพหนึ่งก็คือเล่าปี ก็ต่อไปตู้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนเออเตียวซุนหัวกับ เอ่อฮันเฮียนเต้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็เป็นในส่วนซูมาเต็กโช แล้วก็เป็นเล่าปีกับเล่าเซียนเพื่อนๆรอเปิดได้เลย เล่าปีก็แบบเป็น beta จัดการโจโฉเหมือนกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยในการสำหรับทุกคนที่กำลังเล่น Samkok tactic M อยู่นะครับ คืออันนี้หมีก็ยังไม่หนีไปไหนนะก็เล่นเรื่อยๆของหมีได้แหละ แต่ว่าอาจจะแบบเออไม่ได้เติมเติมอะไรแล้วแหละตอนนี้นะ เพราะตอนนี้ก็ทำหลายเกมก็ไม่ค่อยไหวนะครับ อ่ะเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ